ผู้เข้าทำการแข่งขันประกอบด้วย หมายเลข เอฟ สามศูนย์สามสี่ คมกฤษหลงละเลิง มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ หมายเลข เอ็ม สามศูนย์สี่ศูนย์ อวยพรสิงห์พึงลาภ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ หมายเลข เอ็ม สามศูนย์สี่ห้า มนตรีเขียวหลำ มหาวิทยาลัยศิลปากร หมายเลข เอ็ม สามศูนย์ห้าห้า ประจักษ์อินโต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และหมายเลข เอ็ม สามศูนย์หกสี่ สมพงษ์พวงสด มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
เรามาต่อกันที่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์มอบเหรียญกันต่อนะครับ ชนะที่สามเหรียญทองแดงได้แก่เกษณีเทศสถาน สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ชนะที่สองเหรียญเงินได้แก่จงกลกนกกำบลฉับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หกนาที สามสิบห้าจุดเก้าเก้า วินาที และชนะที่หนึ่งเหรียญทองได้แก่ดวงไกร ทวีสุข มหาวิทยาลัยมหาสารคามสถิติสถิติหกนาที สิบเก้าจุดสองหนึ่ง วินาที ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจแก่นักกีฬาที่รอเหรียญอยู่นานหน่อยอีกสักครั้งหนึ่งครับผม คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมารวยเมธานวกุล รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงด้วยครับ ท่านอาจารย์ ดรมารวยรออยู่ฝั่งนั้นก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีอีกรายการหนึ่ง ต่อไปนี้เป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลแก่นักกีฬาผู้ชนะการแข่งขันทุ่มน้ำหนักรุ่นอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ปีหญิง เพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมารวยเมธานวกุลให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลขอเรียนเชิญครับ ชนะที่สามเหรียญทองแดงได้แก่ชวีวันฉิมวัยมหาวิทยาลัยมหิดลสถิติ ห้าจุดศูนย์เจ็ด เมตร ชนะที่สองเหรียญเงินได้แก่สมศรีสุขชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สถิติห้าสถิติห้าสิบ สถิติ ห้าจุดแปดห้า เมตร ชนะที่หนึ่งเหรียญทองได้แก่พัชรีเกิดชุ่ม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังสถิติ เจ็ดจุดเจ็ดหก เมตร คณะกรรมการ จัดการแข่งขันขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมารวยเมฆานวกุลไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ เอาละเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อย บริเวณหน้าเส้นชัยครับระวังนักกีฬาจะชนมาด้วยนะครับ วิ่งส่งน้ำนักกีฬาชน <laughs>